คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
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 GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ บันทึกเทปกันในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้คุณต้ามีการทัวร์คอนเสิร์ตไปด้วย แล้วก็บันทึกเทปไปด้วยนะครับ
ครับ
ภาพนี้คือตอนนี้กำลังเล่นกีตาร์อยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs> เผอิญอยู่ในรถตู้มันมันมืดครับมองไม่เห็นหน้าตัวเอง
ครับ ก็เป็นรูปเล่นกีตาร์แทนละกันนะครับ เพราะว่าเรื่องที่เราจะสนทนากันในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับ
ครับ
ที่ โอ้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็หลายยุคหลายสมัยผ่านมานะครับ เรื่องของหลวงพ่อคูณ นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่
ครับ
อ่า ชื่อเสียงเรียงนามหรือว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกี่ยวกับท่านนี่ มีอยู่กับ อ่าวงการพุทธศาสนาบ้านเรามาอย่างยาวนานนะครับ เดี๋ยววันนี้ คุณต้า เคยมีคำถามเกี่ยวกับหลวงพ่อคูณไหมครับ
ก็ของผมอะหลวงพ่อคูณนี่เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้มีคำถามอะไรมากเดี๋ยวรออาจารย์รอบทิศ เล่าให้ฟังดีกว่าครับ
ครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าถึงประวัติความเป็นมาของท่านรวมทั้ง หลายๆเรื่องในในชีวิตของท่านนะครับขอเชิญอาจารย์รอบทิศครับผม
ครับก็อย่างที่เอสบอกกับต้านะครับ ว่าหลวงพ่อคูณนี่คือ แทบไม่ต้องขึ้นรูปเลยคือเป็นพระเกจิมหาชนที่แม้แต่คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องวัตถุมงคลก็ก็รู้จัก เพราะว่าดังจริงๆนะฮะแล้วก็ มีประวัติที่น่าสนใจอะไรหลายอย่างมากกว่าที่เราเห็นในทีวีเห็นท่านเคาะหัวเห็นอะไรทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาเรามาคุยกันเรื่องประวัติของท่านสักนิดหนึ่งแล้วก็พูดถึงเรื่องธรรมะแล้วก็อภินิหารต่างๆเพราะว่าส่วนใหญ่คนก็จะรู้จักท่านก็แค่เห็นตามทีวีว่าท่านนั่งยองๆท่านนั่งเคาะหัวอะไรประมาณนี้นะฮะ ในส่วนของประวัติของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ ท่านเป็นชาวด่านขุนทดก็คือที่จังหวัดนครราชสีมาโดยกำเนิดนะครับเกิดวันที่สี่ตุลาสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถ้าเทียบก็คือปีนั้นคือปีที่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ามรณภาพพอดีก็เรียกว่าเป็นยุคเรียกว่าเก่าทีเดียวนะครับ หลวงพ่อคูณเนี่ยท่านเป็นลูกของคุณพ่อบุญแล้วก็คุณแม่ท้องขาวฉัตรพลกลังนะครับเป็นลูกชายคนโตในบรรดาพี่น้องทั้งหมดสามคน โดยมีเรื่องเล่ากันว่าตอนที่ก่อนท่านจะเกิดเนี่ยคุณแม่ฝันว่ามี คนชุดขาวแต่งตัวเหมือนเป็นเทวดาเนี่ยเอาดวงแก้วมาให้ แล้วพอคุณแม่รับเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานก็ท้องหลวงพ่อคูณ ก็เลยเหมือนเป็นเป็นความเชื่อว่า ท่านน่าจะเป็นผู้มีบุญมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอไม่นานพอ ประมาณท่านเจ็ดขวบพ่อกับแม่ก็เสีย ท่านก็เลยต้องไปอยู่กับญาตินะครับ แต่แล้วจากการไปอยู่กับญาติเนี่ยก็เลยทำให้ท่านได้เริ่มเรียนวิชาต่างๆเพราะว่าท่านได้ไป อยู่กับตาหลอดซึ่งเป็นคุณตาของท่านและคุณตาของท่านเนี่ยก็เหมือนเป็นนักเรียนเก่าที่แบบสมัยก่อนนักเรียนทุกคนก็จะต้องมีคาถาอาคมมีวิชาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้หลวงพ่อคูณได้มีโอกาสเรียนวิชาเบื้องต้นตั้งแต่เจ็ดขวบ ซึ่งเล่ากันว่า หลวงพ่อคูณเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยคืออยู่กับตาหลอดแล้วก็ได้ไปวัดไปมาวัดบ้านไร่เพื่อเรียนหนังสือด้วยเล่ากันว่าตอนนั้นเคยมีชาวบ้านคนหนึ่งผีเข้า แล้วหลวงพ่อคูณซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณเก้าขวบเนี่ยก็เดินไปเห็นพอดีก็เลยแบบบอกผีว่ามาเข้าคนเขาทำไมออกไปแล้วผีตัวนั้นก็เหมือนแบบไม่พอใจหลวงพ่อคูณก็แบบว่าลุกขึ้นมากำลังจะวิ่งไปทำร้ายหลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณก็เอาไม้กวาดที่อยู่แถวนั้นนะมาเสกแล้วก็เคาะหัวผี ผีตัวนั้นก็สลบแล้วก็ออกจากร่างคนนั้นไปเลยเรียกว่าแค่เก้าขวบท่านก็ไล่ผีได้แล้วอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่าเก่งมาตั้งแต่เด็กนะฮะ
อืม
หลังจากนั้นก็ ท่านก็ได้บวช เป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดที่ วัดถนนวัดถนนหักใหญ่นะครับโดยมี ได้รับฉายาว่าปริสุทธโธ ซึ่งที่วัดถนนหักใหญ่เนี่ยก็มีเกจิอาจารย์องค์สำคัญก็คือหลวงพ่อคง หลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่เนี่ยถ้าเทียบในในทางอีสานเนี่ยก็ถือเป็น เป็นเกจิอาจารย์ที่ดังมากๆรุ่นใหญ่ที่แบบมีประสบการณ์มีอะไรต่างๆเยอะนะครับแล้วก็พวกวิชาตะกรุดทองคำอะไรต่างๆที่ที่เห็นหลวงพ่อคูณท่านฝังท่านอะไรต่างๆส่วนหนึ่งก็ได้มาจากหลวงพ่อคงวัดถนนหักใหญ่นี้ด้วยนะครับ อ่าแล้วพอท่านบวชเสร็จท่านก็ออกธุดงค์ก็ออกธุดงค์ข้ามไปทางขอนแก่นอุดรหนองคายออกไปทางลาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีคนเล่ากันว่าสมัยที่ท่านออกไปทางลาวเนี่ยท่านก็ได้เจอ ในป่าก็เจอพวกหมอผีเจอพวกชาวบ้านที่เขาถือผีอะไรกันเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยหมอผีกับพระจะไม่ค่อยถูกกันเพราะว่าถ้าถ้ามีพระไปที่ไหนพระก็จะสอนให้เลิกถือผีแล้วมาไหว้พระเพราะฉะนั้นหมอผีก็จะขาดรายได้ดังนั้นสมัยก่อนพระธุดงค์เนี่ยมักจะโดนลองของไปบ่อย หลวงพ่อคูณสมัยนั้นก็โดนเหมือนกันก็เรียกว่าหมอผีก็เสกของมาใส่แล้วหลวงพ่อท่านก็ไม่ได้ระวังตัวในตอนแรก ก็เห็นท่านบอกว่าของเข้าไปในท้องท่านจนท่านปวดท้องแล้วก็แต่สักพักหนึ่งท่านก็ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธแล้วก็อธิษฐานขอให้ของมันกลับไปหาคนนั้นปรากฏว่าท้องท่านก็หายปวดแล้วพอวันรุ่งขึ้นก็มีคน มาหาท่านเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบกกันมาบอกว่า เมื่อคืนน่ะไอ้พวกนี้คือคนที่ทำของใส่ท่านแล้วของมันกลับเข้าตัวก็ให้ขอให้ท่านช่วยอะไรประมาณนี้ท่านก็บอกว่าเราช่วยไม่ได้เธอต้องภาวนาพุทโธเพราะว่าเธอไปถือผีเป็นใหญ่เธอต้องเปลี่ยนมาถือระลึกถึงพระอะไรเงี้ยให้เขาภาวนาจนหายอะไรประมาณนี้ก็เรียกว่า ท่านก็เก่งมาตั้งแต่หนุ่มๆนะครับ แล้วก็เคยมีเรื่องเล่าว่าท่านธุดงค์ไปจนถึงทุ่งไหหิน ที่ที่ประเทศลาวด้วยซึ่งที่เนี่ยเขาก็ลือล่ำลือกันว่าเป็นที่ที่แบบมีคนเจอผีเจอเมืองโบราณมีซากอารยธรรมต่างๆอยู่ ก็ ปรากฏว่าหลวงพ่อคูณไปเนี่ย ท่านก็พบมีคนชุดขาวมากันหลายคนเนี่ยมาขึ้นมาเหมือน มากราบท่านแล้วก็ขอให้ท่านเทศให้ฟัง ท่านก็ไม่รู้จะเทศอะไรท่านก็บอกว่า ภพภูมิที่อยู่นี้ มันดีแล้วแต่มันก็ยังไม่ดีที่สุดขอให้ไปเกิดเถอะอย่าไม่ได้มายึดติดในสถานที่ในอะไรเลยภพหน้าถ้าเกิดได้ทำบุญกุศลอาจจะไปเกิดในชาติที่ดีกว่านี้อะไรเงี้ยเขาก็สาธุแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยมีคนเจอผีแถวๆนั้นอีกเลยเหมือนกับว่าท่านไปโปรดปลดปล่อยพวกวิญญาณที่ตกค้างอยู่แถวนั้นอะไรเงี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็ท่านธุดงค์ไปสักพักหนึ่งก็กลับมาที่วัดบ้านไร่ แต่ว่าตอนที่กลับมาวัดบ้านไร่เนี่ยปรากฏว่าเกิดเหตุก็คือลูกศิษย์สมัยนั้นก็คือท่านก็เริ่มมีชื่อเสียงแล้วก็คือมีการทำตะกรุดมีการอะไรต่างๆให้กับลูกศิษย์แล้วลูกศิษย์ก็เอาไปพกแล้วก็ปรากฏว่ามีประสบการณ์ยิงไม่ออกฟันไม่เข้าต่างๆแล้วก็มีลูกศิษย์ท่านบางคนก็กลายเป็นโจรไปเป็นเสือ จนไปไปทำร้ายชาวบ้านไปปล้นบ้านคนอื่นจนตำรวจเขาล้อมมาจับมาจนถึงแถววัดบ้านไร่ หลวงพ่อท่านก็เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวก็ไม่ยอมมอบตัว จนลูกศิษย์เนี่ยพวกที่เป็นเสือคนนั้นเนี่ยก็แบบว่าหลวงกำลังจะวิ่งหนีหลวงพ่อท่านก็ลุกมาขวางไว้พอลุกมาขวางมันก็จะยิงใส่หลวงพ่อก็ปรากฏว่ายิงไม่ออก สุดท้ายก็ช่วยกันปั้มจับเจ้าเสือคนนั้นได้แล้วก็ส่งให้ทางการแล้วทางการก็ ตัดสินประหารชีวิตเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกว่ากฎหมายเขาค่อนข้างเข้มข้นนะฮะหลวงพ่อคูณท่านก็เลยรู้สึกสะท้อนใจว่าตัวท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกศิษย์ต้องต้องต้องตายเพราะว่าแม้ว่าท่านจะช่วยตามกฎหมายก็จริงแต่เหมือนว่าท่านก็ไปขวางให้เขาหนีไม่ได้ก็เลยต้องโดนตำรวจฆ่าอะไรประมาณนี้ท่านก็เลยรู้สึกสะท้อนใจแล้วท่านก็เลยธุดงค์ออกจากวัดบ้านไร่ไปช่วงหนึ่งก็คือไม่ได้อยู่วัดบ้านไร่ก็ธุดงค์ไปที่อื่นไป อยู่วัดต่างๆไปอยู่วัดสระแก้ววัดแจ้งนอกซึ่งเป็นวัดที่ มีคนนิมนต์ทำเหรียญรุ่นแรกของท่านเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็พอท่านไปอยู่ทางอื่นก็ทางวัดบ้านไร่ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็มานิมนต์ท่านกลับ พอมานิมนต์ท่านกลับท่านก็มาอยู่แล้วก็มาสร้างความเจริญอะไรต่างๆอย่างที่เราเห็นข่าวหลวงพ่อคูณทำทั้งโรงเรียนทำทั้งโรงพยาบาลทำช่วยวัดนู้นวัดนี้ซึ่งเขาประมาณการกันว่าเงินทั้งหมดที่หลวงพ่อคูณบริจาคไปในการสร้างสาธารณประโยชน์ต่างๆตลอดชีวิตท่านเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สี่พัน ล้านบาท
อืม
คือเยอะมากนั่นคือเงินทำบุญทั้งนั้นเลยนะครับ สี่พัน ล้านบาท แล้วก็หลวงพ่อคูณเนี่ย ท่านก็มรณภาพในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริรวมอายุได้ เก้าสิบสอง ปี ซึ่งตอนที่ท่านมรณภาพหลายคนก็คงจำได้ว่า ท่านยกสังขารของท่านให้เป็นครูใหญ่ที่ม.ขอนแก่น คาดว่าท่านก็คงจะรู้หลายๆอย่างว่าถ้าเกิดไม่ยกตัวท่านให้เป็นครูใหญ่เนี่ยลูกศิษย์อาจจะแย่งกันอาจจะมีปัญหาเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรท่านก็เลยยกให้เป็นของกลางให้เป็นประโยชน์แม้ว่าท่านจะเสียชีวิตแล้ว ก็ช่วยให้เป็นครูใหญ่ให้คนเอาไปใช้ต่อไปได้ด้วยแล้วก็ช่วยให้ลดความขัดแย้งกับลูกศิษย์ได้ด้วยนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ มีพิธีพระราชทานเพลิงท่านในปีสองยี่สิบวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จังหวัดขอนแก่นอันนี้เป็นในส่วนของประวัติคร่าวๆของท่านนะครับ
ครับผม ซึ่งในส่วนของนี้อ่ะคุณต้ามีคำถามไหมครับ
ครับ ก็ไม่มีครับ
ครับผม มีเรื่องราวอย่างเช่นเรื่องการ
ครับ ครับ
เคาะ กะโหลกโน่นนี่นั่นเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศเล่าให้ฟัง
เออ เออเรื่องการเคาะกะโหลกนี่เป็นเคาะเตือนสติหรือว่าจริงๆแล้วคือเสกไปด้วยครับ
อืม
ก็เคยมีคนไปถามหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับในเรื่องการเคาะหัวเนี่ยท่านบอกว่าที่ท่านเคาะเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนท่านก็รดน้ำมนต์นี่แหละแต่พอคนมันเยอะมากเนี่ยถ้าเรารดน้ำมนต์น่ะพื้นมันก็จะแบบเลอะเทอะไปหมดคนก็มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยท่านก็เลยเปลี่ยนเป็นการเคาะหัวเพราะว่ามันสะดวกกว่าแล้วก็ระหว่างที่ท่านเคาะเนี่ยท่านก็จะภาวนาสัจจะสัจจังอธิษฐามิก็คือเหมือนเป็นคำอวยพรว่าขอให้ด้วยสัจจะที่ข้าพเจ้าได้ทำความดีมานี้ขอให้แบบเหมือนอวยพรให้มีความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งการจะเคาะดังเคาะเบาเคาะแรงเนี่ยก็แล้วแต่ลูกศิษย์คนนั้นบางคนเขาชอบเคาะแรงๆเป็นกำลังใจก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือท่านก็อธิษฐานให้ไปด้วยเหมือน คือพูดง่ายๆแทนการเป่าหัวเพราะว่าเป่าก็คงไม่ไหวจะรดน้ำมนต์ก็ไม่ไหวอย่างที่ผมเคยไปวัดท่านผมไปช่วงท้ายๆแล้วตอนที่ท่านป่วยมากตอนนั้นท่านเคาะไม่ไหวแล้วเขาก็จะเอาผ้าขาวมาให้ท่านจับแล้วพวกเราก็จะลอดใต้ผ้าขาวเหมือนกับว่าท่านได้อธิษฐานให้แทนอะไรประมาณนี้ก็มี
อืม อืมครับผมแล้วในส่วนของวัตถุมงคลมี อะไรบ้างครับผม
ก็ในส่วนวัตถุมงคลเนี่ยที่ดังที่สุดของท่านก็คงจะเป็นตะกรุดทองคำที่ที่ฝังไว้ใต้ท้องแขนเขาก็จะมีการดึงหนังออกมาแล้วก็ตอกวางกับเขียงไม้แล้วก็ตอกลงไปสมัยก่อนผมก็เคยอยากจะไปแต่ว่าตอนนั้นก็ยังเด็กๆวัยรุ่นอยู่ก็ยังไม่มีรถไม่มีอะไรไปก็เลยไม่ได้ตอกกับเขานะครับซึ่งตะกรุดของท่านเนี่ยก็เรียกว่ามีประสบการณ์เยอะมากแล้วก็
อืม
วัตถุมงคลของท่าน โอ้โหไม่รู้กี่ร้อยรุ่นเลยนะฮะที่มีประสบการณ์เยอะมากอย่างที่บ้านผมมีติดไว้ก็จะเป็นพวกเหรียญวัด ที่ออกวัดพระพิเรนหรือว่าที่ที่ที่เขาชอบบูชากันก็จะเป็นพระกริ่งทิ้งทวนอะไรประมาณนี้จริงๆมีเยอะมากนะครับแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยเกิดประสบการณ์เยอะอย่างที่เราเคยได้ยินข่าว สมัยนู้นที่มีไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์
ครับ
ที่เป็นที่มาของอะไรนะหนังเรื่องอะไรตุ๊กตาจ๋าอะไรสักอย่างสมัยก่อนที่เป็นหนังผีที่แบบน่า
อ่า
ครับทันกันตุ๊กตาจ๋าข้ารักเจ้ายิ่ง
กลัวมาก
ใช่
อะไรประมาณนั้น
สมัยนั้น ดังมาก
ครับผม ใช่
ซึ่งตอนนั้นก็เป็นช่วงที่หลวงพ่อคูณเริ่มดังมาเพราะว่ามี คนงานที่อยู่ในโรงงานตุ๊กตา เขาเป็นคนงานแบบท้องแก่ด้วยคือขนาดคนธรรมดายังตายแต่คนงานท้องแก่คนนี้เขารอดมาได้เพราะเขาห้อยเหรียญหลวงพ่อคูณตอนนั้นก็เลยแบบเริ่มดังขึ้นมา แล้วมาดังสุดๆก็ตอนที่โรงโรงแรมรอยัลพลาซ่าที่โคราชถล่มสมัยนั้น ซึ่งตอนที่โรงแรมถล่มเนี่ยปรากฏว่ามีบางคนที่ห้อยเหรียญหลวงพ่อคูณอยู่ดีก็รู้สึกไม่อยากไปงานที่โรงแรมในวันนั้นซึ่งมันงานมันมันถล่มพอดีหรือคนที่เขาติดอยู่ในนั้นเนี่ยตอนที่รอดมาได้เขาก็บอกว่าตอนที่เขาติดอยู่ในซากอ่ะเขาเห็นภาพหลวงพ่อคูณเนี่ยลอยมาบนฟ้าแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นแป๊บเดียวก็มีคนมาช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะฮะ แล้วนอกจากนั้นก็มีการนิมนต์ท่านไปดูด้วยเพราะตอนนั้นมันถล่มบางส่วนแต่ยังถล่มไม่หมด
อืม
ท่านก็ไปดูแล้วท่านก็ชี้บอกว่าไอ้ที่เหลือมันไม่ถล่มหรอก แล้วก็ปรากฏว่าก็ไม่ถล่มจริงๆตามที่ท่านพูดอะไรประมาณนี้ก็เลยทำให้ท่านดังระเบิดขึ้นมาเลยตอนนั้น
ครับ
อันอันนี้เป็นแค่ประสบการณ์ส่วนหนึ่งแต่จริงๆประสบการณ์พระของท่านเนี่ยเยอะมากๆทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภคือคือถือว่าครบทุกด้านเลยนะฮะ
อืมครับผม
ส่วน อาจจะมีเกร็ดที่น่าสนใจบางส่วนที่ผมลองไปค้นๆมาที่ สมัยก่อนคนชอบพูดกันอย่างเช่น ตอนที่แบบมีคนห้อยเหรียญท่านน่ะแล้วก็ไปหาท่านเพราะว่าเขาขาหักเขารถชนแล้วขาหักเขาก็แบบไปท้วงท่านว่า ทำไมหลวงพ่อไม่คุ้มครองผมเลยอะไรประมาณเนี้ย ท่านก็ถามว่าขับมาเท่าไหร่มันบอกว่าขับมาร้อยสี่สิบหลวงพ่อก็บอกว่ากูลงตั้งแต่ร้อยกิโลแล้ว
อืม
คือแบบประมาณว่ามึงขับรถเร็วเกินใครที่ไหนมันจะคุ้มครองอะไรเนี่ยอาจจะเป็นอันที่เราเคยได้ยินกันบ่อย
ใช่ครับ
ครับ
ๆหรืออีกอันหนึ่งที่ที่เล่ากันก็คือตอนนั้นที่สมเด็จพระเทพจะเสด็จไปที่วัดบ้านไร่ด้วยความที่หลวงพ่อคูณท่านก็เป็นคนแบบชาวบ้านก็พูดกูกูมึงมึง ผู้ว่าเขาก็เลยกลัวว่าหลวงพ่อจะไปพูดกูมึงกับพระเทพ ก็เลยมาหาหลวงพ่อก่อนแล้วบอกหลวงพ่อเวลาพระเทพมาหาไม่ไม่ต้องคุยอะไรกับท่านนะ เงียบๆไว้ ปรากฏว่าวันนั้นพอพระเทพเสด็จมาก็ ท่านก็เงียบเลยไม่คุยอะไรเลย จนพระเทพท่านสงสัยว่าหลวงพ่อเป็นอะไรทำไมไม่คุยเลยหลวงพ่อก็เลยบอก กูจะพูดได้ยังไงเพราะว่ามันห้ามไม่ให้กูพูดกับมึง ก็แบบว่า ท่านก็ไม่ได้โกรธท่านก็แบบว่ายิ้มหัวเราะแล้วท่านก็บอกได้อนุญาตให้พูดกูมึงกับเราได้อะไรประมาณเนี้ยก็เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันคือหลวง คือ คือไอ้คำว่ากูมึงอะไรพวกนี้เราก็คงเข้าใจคือท่านไม่ได้มีเจตนาจากการด่าแต่ว่ามันเป็นคำพูดของคนสมัยก่อนนะที่เขาก็จะพูดกันแบบนี้ตามปกติเหมือนที่เราดูในหนังพรหมลิขิตในอะไรเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นก็จะเขาจะพูดกันแบบนี้ตามปกติแล้วก็เหมือนหลวงพ่อท่านก็เป็นพระบ้านๆที่แบบไม่ได้ ไม่ได้เป็นคนที่แบบสนใจเรื่องอะไรมากมายมากกว่าการปฏิบัติมากกว่าความจริงใจอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่า อันนึงที่ผมเคยคุยกับหลวงปู่ละไมซึ่งท่านเป็นพระที่เก่งมากเป็นสายเหนือสายในดงที่เก่งมากเนี่ยท่านเคยพูดถึงหลวงพ่อคูณให้ผมฟังว่า อ่ามึงเห็นไหมที่ท่านนั่งยองๆอ่ะ คือบางคนก็ชอบเอ๊ะทำไมท่านนั่งไม่เรียบร้อยอะไรหลวงปู่ละไมท่านเคยบอกผมว่าที่ที่ ท่านเรียกตาคูณเพราะหลวงปู่ละไมเนี่ยอายุเยอะ ตาคูณอ่ะที่นั่งยองๆอ่ะเขารวมจิตไว้ที่เท้ามันเป็นสมาธิอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนกับกำหนดจิตไว้ที่เท้าเหมือนเวลาสมเด็จโตท่านนั่งทำแบบนี้คือกำหนดจิตไว้ที่มืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เพราะมันเป็น ความถนัดของแต่ละคนอะไรประมาณนี้หลวงหลวงปู่ละไมก็ยังยกย่องหลวงพ่อคูณมากว่าท่านเก่งนะก็เรียกว่า คือพระท่านอ่ะเยอะรุ่นมากถ้าเราไม่ซีเรียสอะไรนะนับถือท่านจริงอะห้อยรุ่นไหนก็ได้แต่ถ้าเกิด จะเอาไว้สำหรับในเชิงพุทธพาณิชย์ก็อาจจะต้องเลือกรุ่นที่ รุ่นแรกๆหน่อยหรือรุ่นที่แบบมีการเล่นกันอย่างสากลเพราะว่า หลังๆคือลูกศิษย์คนนู้นคนนี้ก็เอามาทำจนบางทีไม่รู้หลวงพ่อเสกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรมากคือเป็นรูปหลวงพ่อแล้วก็เรานับถือเนี่ย มั่นใจได้ว่าคล้องได้แบบแคล้วคลาดหายห่วงเลย
อืม ครับผมนะครับ คุณต้ามีเพิ่มเติมไหมครับ
ก็จะมีไอ้ อย่างกรณีประโยคเด็ดครับที่ คนชอบพูด เรื่องอะไร ร้อยสี่สิบเมื่อกี้ครับที่หลวงพ่อก็ไปแล้ว อันเนี้ย ท่านพูดเล่นหรือว่า เก็บ เรื่องส่วนตัวไม่แสดงอิทธิฤทธิ์ครับ
อ๋อ คือ
ครับได้ยินไหมครับฮะ
ท่านก็
ครับผม
คืออ่าได้ยินเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะคือเหมือนท่านจะเตือนสติมากกว่า ท่านจะเตือนสติว่าขับเร็วขนาดเนี้ยเหมือนกับว่าเราทำกรรมไม่ดีมากมายเอาไว้อ่ะเหมือนคนเป็นโจรอ่ะพระที่ไหนจะคุ้มครองอะไรประมาณเนี้ยคืออันนี้มันมันเกินค่ากฎหมายกำหนดมันอันเสี่ยงอันตรายต่อคนอื่นอะไรเงี้ยท่านก็แต่ว่าท่านก็พูดแบบบ้านๆเพื่อให้แบบไม่ไม่ซีเรียสหรือว่าไม่รู้สึกว่าถูกดุถูกด่าอะไรประมาณเนี้ยท่านก็จะพูดแบบติดตลกไป แต่ก็เหมือนพูดเตือนสติ
อืม ครับ ก็เป็นไป
แต่จริงๆแล้วท่านก็น่าจะแบบมีพลังอะไรที่ช่วยปกป้องใช่ไหมครับ
ก็เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้ห้อยท่าน ร้อยสี่สิบผมว่าคงไม่แค่ขาหักอะมันน่าจะอาจจะถึงตายเลยก็ได้ นี่ก็เรียกว่าท่านก็ช่วยส่วนหนึ่งเลย
<laughs> ครับ
อืม
ครับ
ครับผม นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของหลวงพ่อคูณนะครับ ที่หลายๆคนให้ความเคารพนับถือกันนะครับ อ่า นะครับ ใครที่อยากจะฟังเรื่องราวของเกจิอาจารย์ท่านไหนนะครับ ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับ หรือไม่ก็คอมเมนต์มาได้ทุกช่องทางนะครับ รายการ GHOST GURU นะครับ ตอนใหม่ๆจะมาทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube ของพวกเรานะครับ รวมทั้งวันเสาร์อาจารย์จะมาคุยกันสดๆบนแฟนเพจนะครับ อ่า สามทุ่มโดยประมาณ แล้วก็นำเทปมารีรันในวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ เอาเป็นว่าใครอยากจะติดตามพวกเรานะครับ ทุกช่องทางสะดวกทางไหนติดตามทางนั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปจากพวกเรานะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับ เจอกันได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้พวกเราทั้งสามคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ